สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ Knightsbridge สมุทรปราการ City Managed by Hampton ค่ะ
โครงการ Private Luxury Condo หนึ่งเดียวบนถนนสุขุมวิทเทพารักษ์ค่ะ ที่มาพร้อมกับส่วนกลางสุดหรูลอยฟ้ากว่า ห้า ชั้นเลยค่ะ
ซึ่งโครงการติดสถานีสายสีเหลืองสถานีทิพวัล ศูนย์ เมตร เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้อง One Bedroom ขนาดห้อง ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร โดยห้องนี้มีลักษณะเด่นคือแบ่งโซนอย่างชัดเจน โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ โซนด้วยกัน โซน Living Room โซนห้องนอน โซนห้องครัว และโซนห้องน้ำค่ะ จุดที่เนมยืนอยู่ณตรงนี้เป็นห้องโซน Living Room ค่ะ โดยมีพื้นที่ขนาดใหญ่ รวมถึงห้องให้เป็นเพดานสูง สองจุดแปด เมตร ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย ฝั่งด้านขวามือของเนมค่ะ สามารถวางโซฟาได้ถึง สอง ที่นั่ง รวมถึงโต๊ะทานอาหารจำนวน หนึ่ง ชุดค่ะ ฝั่งด้านซ้ายมือทางโครงการได้มี built-in ชั้นวางทีวีค่ะ ตู้รองเท้าค่ะ ตู้เก็บของขนาดใหญ่ ให้เป็นลักษณะตัว L และที่สำคัญเวลาปิดเป็นแบบ soft close ค่ะ เนมขออนุญาตพาเข้าไปสู่ในส่วนของห้องนอนค่ะ โดยห้องนอนกับห้องนั่งเล่น เราจะมีพื้นที่โดยการแบ่งสัดส่วนโดย partition ทั้งหมด สาม ตอนด้วยกันค่ะ ในส่วนของโซนห้องนอนทางโครงการได้มี built-in ค่ะ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ built-in ตามลักษณะแบบนี้ให้ตั้งแต่พื้นจรดฝ้าเพื่อป้องกันไรฝุ่น รวมถึงโครงการให้ฐานเตียงขนาดใหญ่ขนาด ห้า ฟุตค่ะ มาต่อกันที่โซนห้องครัวเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ชอบทำอาหารแบบจัดหนักจัดเต็ม ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะทางโครงการได้ออกแบบบานสไลด์ค่ะ เพื่อป้องกันกลิ่นไม่ให้รบกวนไปยังบริเวณอื่นๆค่ะ ถัดมาค่ะทางโครงการได้ built-in hob hood sink รวมถึงตู้ลอยค่ะ สำหรับห้องนี้สามารถระบายอากาศได้ดี เพราะว่าเชื่อมต่อกับบริเวณระเบียงค่ะ
และนี่คือห้อง One Bedroom ขนาด ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ ในรูปแบบ Smart Closet ทางด้านซ้ายมือของมิยาจะเป็นห้องครัวนะคะ ทางโครงการมีการจัดตั้งบานสไลด์ค่ะ ในการปิดกั้นไม่ให้กลิ่นออกมารบกวนในโซนอื่นๆค่ะ และยังมีพื้นที่จัดสรรสำหรับวางตู้เย็นค่ะ ชั้นวางรองเท้า ชั้นวางของนะคะ และยังมีพื้นที่พอสำหรับการวางโซฟาขนาด สองถึงสาม ที่นั่งด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้อีกหนึ่งชุดอย่างสบายๆเลยค่ะ และนี่ก็คือไฮไลท์ของห้อง Walk-in Closet ค่ะ ในโซนนี้โครงการได้ออกแบบฟังก์ชันออกมาได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ให้แต่งตัวอย่าง private และยัง built-in ตู้เสื้อผ้าจากพื้นจรดเพดานให้ด้วยค่ะ และในห้องนี้นะคะ ห้องน้ำเราสามารถเข้าออกได้ทั้งสองทางเลยค่ะ และนี่คือห้อง One Bedroom Plus ขนาด สามสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ ในส่วนที่มิยายืนอยู่นะคะ จะเป็นโซนของ Living Space ค่ะ ด้านซ้ายมือสามารถจัดวางโซฟาได้ในขนาด สามถึงสี่ ที่นั่งเลยนะคะ และโครงการมีการ Built-in ค่ะ ชั้นวางทีวีให้เป็นลักษณะในรูปตัว L ค่ะ ด้านล่างสามารถวางรองเท้าได้ และยังเพิ่มพื้นที่เก็บของให้ด้วยค่ะ ถัดมานะคะ เราก็จะมีโต๊ะอเนกประสงค์ให้สำหรับรับประทานอาหารค่ะ เมื่อไม่ได้ใช้แล้วสามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยค่ะ และในโซนถัดมาค่ะ จะเป็นในส่วนของ Master Bedroom ค่ะ โครงการกั้นกระจกบานสไลด์สามตอนให้ เพื่อให้เป็นสัดส่วนนะคะ และห้องถัดมาค่ะ ก็จะมีในส่วนของห้องอเนกประสงค์ค่ะ ห้องนี้ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงาน ห้องแต่งตัว หรือเพิ่มพื้นที่ทำครัวได้ค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ไฮไลท์ของโครงการเลย คือเราจะติดตั้งกระจกแบบ Smart Mirror ให้ค่ะ สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน ดูหนัง ฟังข่าว ฟังเพลง ในทุกห้อง ทุกขนาดเลยค่ะ รวมถึงโครงการยังให้ Home Automation ในการเปิดปิดไฟและแอร์ได้ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ และนอกเหนือจากไฮไลท์ของฟังก์ชันในห้องแล้วนะคะ เรายังมีไฮไลท์จากส่วนกลางจัดเต็มถึง ห้า ชั้นเลยค่ะ เริ่มที่ชั้น หนึ่ง กันเลยค่ะ Residential Lobby Lounge ค่ะ Auto Parking Car ค่ะ ชั้นที่ สอง นะคะ Co-Kitchen Space ค่ะ Co-Working Space ค่ะ Meeting Room ค่ะ ชั้น สิบเอ็ด นะคะ Sky Lounge ค่ะ Sky Garden ค่ะ ชั้น สามสิบ Dynamic Fitness and Spinning Room ค่ะ Twilight Age Pool ค่ะ ชั้น สามสิบห้า Sky Lounge ค่ะ Sky Bar ค่ะ และ Skyscraper ค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจการลงทุน ทางโครงการได้ออกแบบการลงทุนรูปแบบใหม่ หรือที่เรียกว่า Investment Property เป็นโปรแกรมผลิตรายได้ต่อเนื่องประจำตลอดระยะเวลา สิบ ปี โดยจะได้รับผลตอบแทนสูงสุดอยู่ที่ ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเจ้าของห้องไม่ต้องลงทุนเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการหาผู้เช่า การตกแต่งห้อง หรือแบกรับความเสี่ยง เพราะเรามีทีมงานมืออาชีพอย่าง Hampton Management คอยดูแลจัดการและแบกรับความเสี่ยงนั่นเองค่ะ